สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมบอย ศิริชัยครับกลับมาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนคลับของใจเกินร้อยของเราวันนี้นะครับผมสิมา พาพี่น้องมวลนะครับสิพาพี่น้องแบบฟ้อนมาคักๆเลยมันบอก
แม่น คันแนวมักม่วนแนวม่วนนี่วึงมักอยู่
ครับผม
แต่ว่าคันแนวโศกเศร้านี่บ่มัก
เอ้ยน้องมากาหรือว่าไม้ใส่ปาก เอ้ยน้องมากาหรือว่าไม้ใส่ปาก เอ้ยน้องมากาหรือว่าไม้ใส่ปาก
Record.
สิเฮ็ดสวนตอนเช้า หรือเฮ็ดงานตอนบ่ายไลฟ์สดยามแลงบ่ว่าสิเป็นกิจกรรมใดบ่ว่าสิเป็นสถานที่หม่องใดสปอนเซอร์โกให้คุณไปต่อได้ยาวๆพิเศษขวดไม่พกสะดวกพกง่ายไปได้ทุกที่บ่ต้องย่านแตกรสชาติเหมือนเดิมแซ่บแบบสปอนเซอร์ขวดแก้วขนาดใหญ่จุใจ420มิลลิลิตรไผที่เคยกินแบบขวดแก้วลองดื่ม ไผที่เคยทานแบบขวดแก้ว ติดตามข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นสินค้าได้ที่เพจอาร์ตประเทศไทยอย่าลืมด้วยครับอาร์ตเจโก ยุงซอนต้องมีอาร์ตติดบ้านไว้เพราะสามารถกำจัดยุงได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยังเป็นสินค้ามาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นครับ บอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผู้ใดบ่ท่านได้กดติดตาม กดตอนนี้เลยนะครับผมพี่น้องสิได้ไปทุกที่ด้วยกันนะครับฝากด้วยนะครับ อัดวิดีโอดิฮะ
ไปอาศัยเศรษฐี เอาค่าแฮงคือพอได้กินข้าวยาม
อ่ะเดินเลยแล้วก็เดินไปเลย
กันเลย
เอา สวัสดีชาวเพจก่อน
ฮะ
สวัสดีชาวเพจก่อน
ยังเหรอ
สวัสดีชาวเพจก่อน
สวัสดีชาวเพจเดี๋ยวเด้อ เอาไปนี่ ได้ยัง
ไม่เดี๋ยวไปตัดเอง
อ๋อ สวัสดีครับ
เอาใหม่เว้นก่อนเว้นสองเว้น3 วินาทีหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยโอ้เนี่ยผิด เพจบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย เอาไหม